ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง วัดหนองพงนกนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะนี่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วนตำบลนครปฐมถนนมาลัยแมน วัดเจริญราษฎร์บำรุง แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
Thank you หลาย
สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยววัดหนองพงนกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามยิ่งใหญ่มากเลย ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง วัดหนองพงนกนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะนี่ สวยงามสมคำล่ำลือนะคะ เสียงนกเสียงกา บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพระองค์ใหญ่ สร้างยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะไปชมความสวยงามของข้างในนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ กรุณาถอดรองเท้า ก่อน เราจะไปไหว้ เข้าไปข้างในโบสถ์กันนะคะ อุโบสถสมเด็จพระ สมเด็จ องค์ปฐมนะคะ Amazing มากเลยค่ะ ป้าสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง เหลือเชื่อความงามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง วัดหนองพงนกนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามสมคำล่ำลือนะคะ
สวยงามมากเลยค่ะ สำหรับทริปเที่ยววันนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ มาให้กำลังใจ ช่องสาวลาวใต้อุบลพากินพาเที่ยวนะคะ เที่ยววัดสวยๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจที่แวะมาทักทายมาให้กำลังใจส่งกำลังใจให้สาวลาวใต้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สาวลาวใต้ไปเที่ยวสถานที่สวยๆนะคะ จะถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้รับชมใหม่นะคะ
เสียงนกเสียงกา
นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สมคำร่ำคำลือนะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ